ทางเขมร ทางเขมร
โมโห
ไม่เป็นไรนะ
เพราะนานๆเขามาเหยียบบ้านเราที
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจพาไปส่งบ้านเดี๋ยว
ต้องจัด
ไปส่งบ้านแล้วครับ
มาเนี่ยสองร้อยก็ไม่ได้นะ
พ่อใหญ่ทักษิณ
ทำไมอะฮะ
ขึ้นไปช่วยปราศัยให้กับบรรดาผู้สมัครนายกแล้วก็สมาชิกอบจทางอีสานใช่ไหมคะวันนี้อยู่มหาสารคามไปสามเวทีปรากฏว่าไปเจอคุณป้าที่เป็นอดีตเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
ปาถุงขยะข้ามหัวคุณทักษิณไปเลยอ่ะเรียกว่าเล่นเอาเหวอกันทั้งเวทีเลยค่ะ
น้องครับ วันนี้เนี่ยนายกอิงได้ประสานกับทางเขมร นายกอิง
ต้องหยุดละ คือเหมือนคุณทักษิณน่ะกำลังปราศัยอยู่
ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูทันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะฟลิ้วไปเมื่อกี้
พี่น้องครับ
ขยะ
บรรดาแกนนำของเพื่อไทยเองรวมถึงผู้สมัครนี่คุณผู้
วันนี้เนี่ยนายกอิงได้ประสานกับทางเขมร
นี่นี่
ชมดูแล้วอ้าปากค้างเลยอ่ะ
นายก
แต่แบบเดชะบุญนะ ไม่ตกลงซะก่อนน่ะเนี่ยจังหวะลอยและเลี้ยวแต่ว่า
นี่ แหมท ทีมงานก็เข้าใจแคปภาพมาให้เราดูเนาะคุณผู้ชมเนาะอืม
ข้ามหัวไป เนี่ยค่ะ คือไม่งั้นมันเร็วไงใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคุณทักษิณน่ะตอนนั้นเหมือนจะเอ่อปราศัยต่อต้องหยุดละ
ต้องหยุดก่อนอ่ะ
คุณป้าที่เป็นแบบอดีตเสื้อแดงคือแกใส่เสื้อสีแดงนะคะอยู่หน้าเวทีเนี่ยปาขยะไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยกาดหรือว่า
ครับ
พี่น้องครับ
เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยต้องมาหิ้วตัวออกไปก่อน
วันนี้เนี่ย นายกอิงได้ประสานกับ
อ่ะป้าเสื้อแดงชื่อว่าป้าอ้วนนะครับป้าอ้วนบอกว่ามาจากอำเภอวาปีปทุมนะแล้วป้าให้เหตุผลเลยครอบครัวของป้าแตกสลายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วเพราะเป็นเสื้อแดงคนที่ไม่ชอบเสื้อแดงไม่มาอุดหนุนร้านค้าของป้าเลยค้าขายก็ไม่ดีเลยอยากได้เยียวยาหรืออยากให้รัฐบาลเยียวยาครับ
โมโหมาก
ขออนุญาต
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรนะ
เพราะนานๆเขามาเหยียบบ้านเราที
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจพาไปส่งบ้านเดี๋ยว
ต้องจัด
หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
หลายปีแต่มันไม่ดีขึ้น
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว อะไรอะไร
พาไปส่งบ้านไหนครับพี่
ส่งบ้าน
ไปส่งบ้านบ้านแล้วครับ สองร้อยก็ไม่ได้นะบอก
เอาตำรวจเนี่ยตามภาพก็คือคุมตัวป้าอ้วนขึ้นรถนะแล้วขับออกจากเวทีปราศัยขณะที่คุณทักษิณยังอยู่บนเวทีนะครับคุณผู้ชมจังหวะนั้นนะคุณทักษิณถามว่าตกใจไหมเอาหน้าตาก็มีเหวอนะแต่ก็อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคน
ค่ะ
เรามีหน้าที่
ใจเย็นๆ ตอนนี้ผมอายุเยอะแล้วผมบอกให้ทุกคนใจเย็นเพราะตอนนี้ผมก็ใจเย็นนะ
ต้องทำให้ประชาชน วันนี้จะเสนอไอเดียอะไรต่างๆ ก็จะมีคนค้านเป็นเรื่องธรรมดาเรายินดีรับฟัง
โดนลอบฆ่ามาสี่ครั้งแล้วแค่นี้ไม่เป็นไรอ่ะฟังคุณทักษิณครับ
แต่ว่าบางทีมัน ค้านแบบหัวชนโดนลอบฆ่ามาสี่หน ผมเนี่ยโดนลอบฆ่ามาสี่หนเฉยเฉย เฉยเฉย ผมโดนลอบฆ่าตอนเป็นนายกเลยนะสี่หนคนถามว่าผมใส่พระอะไร ผมบอกหลวงพ่อหนังวัดโกยแนบ บางที มีปัญหาหนี้สินบ้าง บางทีมีปัญหาครอบครัวบ้าง บางที มีปัญหาทางจิตบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา เราคนไทยด้วยกันให้อภัยและพร้อมที่จะ ดูแลซึ่งกันและกัน
อืม
คุณทักษิณเขามีคาถานะเป็นคาถาที่เอาไว้ในใจเสมอนั่นคือเย็นไว้โยมเย็นอย่างเดียว
ค่ะ
เย็นไว้โยมนี่
อ๋อ เพราะวันนี้อ่ะเจ้าตัวก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาใช่ไหม
ครับก็บอกทุกคนใจเย็นใจเย็น
เออเออแต่รอบนี้ไม่ได้สวมอะไรนะหลวงพ่อหนังวัดโกยมานะ <laughs> เออก็แบบเหมือนผ่านมาได้หลายเหตุการณ์อ่ะทีนี้หลังปราศัยเสร็จนักข่าวก็พยายามจะถามความรู้สึกคุณทักษิณน่ะว่าถูกบุกมาถึงหน้าเวทีแบบนี้แล้วโดนปาของใส่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเจ้าตัวก็ยิ้มแย้มทักทายมวลชนแต่ไม่ได้ตอบคำถามประเด็นนี้กับนักข่าวและสุดท้ายก็ขึ้นรถออกไปทันทีนะคะ
ครับ ครับ ครับ